นิสักคียะกัน ว่าด้วยอาบัติปาจิตตีที่ต้องสละสิ่งของ โกสิยวรรค วรรคว่าด้วยไหม เป็นวรรคที่สองมี10สิกขาบท คือ สิกขาบทที่หนึ่งโกสิยวรรคในนิสักคียะกัน ห้ามหล่อเครื่องปูนั่งเจือด้วยไหม ภิกษุฉัพพคีเข้าไปหาช่างทำไหมขอให้เขาต้มตัวไหมและขอใยไหมบ้างเพื่อจะหล่อสันทัดคือเครื่องลาดเครื่องปูนั่งเจือด้วยไหม เขาหาว่าเบียดเบียนเขาและเบียดเบียนตัวไหม พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุหล่อสันทัดเจือด้วยไหม ทรงปรับอาบัตินิสักคียปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่สองโกสิยวรรคในนิสักคียกัน ห้ามหล่อเครื่องปูนั่งด้วยขนเจียมดำล้วน ภิกษุฉัพพคีหล่อสันทัดด้วยขนเจียมคือขนแพะขนแกะเป็นสีดำล้วน คนทั้งหลายติเตียนว่าใช้ของอย่างคฤหัสถ์จึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามหล่อเองหรือใช้ให้หล่อสันทัดด้วยขนเจียมดำล้วนทรงปรับอาบัตินิสักคียปาจิตตีแก่ผู้ละเมิด สิกขาบทที่สามโกสิยวรรคในนิสักคียกัน ห้ามใช้ขนเจียมดำเกิน2ส่วนใน4ส่วนเมื่อหล่อเครื่องปูนั่ง ภิกษุฉัพพคีหล่อสันทัดด้วยขนเจียมดำล้วนเพียงแต่เอาขนเจียมขาวหน่อยหนึ่งใส่ลงไปที่ชาย มีผู้ติเตียนจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุจะหล่อสันทัดใหม่พึงถือเอาขนเจียมดำ2ส่วนขนเจียมขาว1ส่วนขนเจียมแดง1ส่วน ถ้าไม่ทำตามส่วนนั้นต้องนิสักคียปาจิตตี หมายเหตุผู้อ่านการทำเครื่องปูนั่งด้วยขนแพะขนแกะสีดำล้วนนั้นดูหรูหรามีราคาและดูฟุ้งเฟ้อเกินไปสำหรับพระที่ควรจะสมถะเรียบง่ายนะครับ ข้อนี้ก็อยากฝากไว้ให้คนรุ่นหลังได้พึงระลึกนะครับว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติความเรียบง่ายพอเพียงสมถะสันโดษแค่ไหน สิกขาบทที่4โกสิยวรรคในนิสักคียกัน ห้ามหล่อเครื่องปูนั่งใหม่เมื่อยังใช้ของเก่าไม่ถึง6ปี ภิกษุทั้งหลายหล่อสันทัดทุกปีต้องขอขนเจียมจากชาวบ้านเป็นการรบกวนเขามีผู้ติเตียน อ้างว่าของชาวบ้านเขาใช้ได้นานถึง 5-6 ปี จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุหล่อสันทัดใหม่พึงใช้ให้ถึง6ปี ถ้ายังไม่ถึง6ปีหล่อใหม่ต้องนิสักคียปาจิตตี ภายหลังภิกษุเป็นไข้เขานิมนต์ไปที่อื่นไม่กล้าไปเพราะจะนำสันทัดไปด้วยไม่ไหว จึงทรงอนุญาตให้มีการสมมุติเป็นพิเศษสำหรับภิกษุไข้ สิกขาบทที่5โกสิยวรรคในนิสสัคคิยกัน ให้ตัดของเก่าปนลงในของใหม่ ภิกษุทั้งหลายทิ้งสันทัดไว้ในที่นั้นๆพระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็น จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุจะหล่อสันทัดสำหรับนั่ง พึงถือเอาสันทัดเก่าหนึ่งคืบโดยรอบเจือลงไปเพื่อทำลายให้เสียสี ถ้าไม่ทำอย่างนั้นหล่อสันทัดใหม่ต้องนิสักคียปาจิตตี สิกขาบทนี้ทำให้เห็นความสำคัญของสันทัดเก่าที่จะต้องเก็บไว้ปนลงไปเมื่อหล่อใหม่ด้วย สิกขาบทที่6โกสิยวรรคในนิสักคียกัน ห้ามนำขนเจียมไปด้วยตนเองเกิน3 โยชน์ ภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไปสู่กรุงสาวัตถีในโกศลชนบท มีผู้ถวายขนเจียมในระหว่างทางเธอเอาจีวรห่อนำไป มนุษย์ทั้งหลายพากันพูดล้อว่าซื้อมาด้วยราคาเท่าไหร่จะได้กำไรเท่าไหร่ ความทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทใจความว่า ภิกษุเดินทางไกลมีผู้ถวายขนเจียม พึงปรารถนาก็พึงรับและนำไปเองได้ไม่เกิน3 โยชน์ในเมื่อไม่มีผู้นำไปให้ ถ้านำไปเกิน3 โยชน์แม้ไม่มีผู้นำไปให้ต้องนิสักคียปาจิตตี หมายเหตุ1 โยชน์เท่ากับ16 กิโลเมตรนะครับ